การแก้ไขคำพิพากษาในคดีแพ่งครับมีบทบัญญัติอยู่ในมาตรา 143 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับซึ่งหลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามในส่วนของบทบัญญัติมาตรานี้ไปซึ่งเคยมีการหยิบยกนำมาออกข้อสอบในหลายๆสนามอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น episode นี้เนี่ยเราจะมาดูหลักกฎหมายเกี่ยวกับมาตรานี้กันนะครับพร้อมกับคำพิพากษาฎีกา2คำพิพากษาด้วยกันถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานั้นนะครับย่อมไม่อาจจะมีการแก้ไขได้นอกเสียจากมีการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปตามบทบัญญัติในเรื่องของการอุทธรณ์หรือการฎีกาถูกไหมครับแต่ทีนี้ครับถ้าปรากฏว่าคำพิพากษานั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยแบบนี้ศาลจะทำการแก้ไขคำพิพากษาได้หรือไม่ตรงนี้ครับจะต้องไปดูในบทบัญญัติมาตรา 143 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งซึ่งบัญญัติว่า ถ้าในคำพิพากษาหรือคำสั่งใดมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยอื่นๆและมิได้มีการอุทธรณ์หรือฎีกาคัดค้านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นเมื่อศาลที่ได้พิพากษาหรือมีคำสั่งนั้นเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความที่เกี่ยวข้องร้องขอศาลจะมีคำสั่งเพิ่มเติมแก้ไขข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเช่นว่านั้นให้ถูกต้องก็ได้ จากหลักการของมาตรา 143 ครับแปลว่าถ้าเป็นกรณีที่มีคำพิพากษาแล้วโดยศาลชั้นต้นครับแล้วปรากฏว่าคำพิพากษาเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแบบนี้ก็จะสามารถมีการแก้ไขคำพิพากษาได้นะครับซึ่งอะไรแปลว่าข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยตรงนี้ก็จะต้องศึกษาจากคำพิพากษาศาลฎีกาครับซึ่ง episode นี้เอามา2คำพิพากษาฎีกาให้ดูกันเป็นตัวอย่างครับเริ่มจากคำพิพากษาฎีกานี้กันเลยดีกว่าครับ คำพิพากษาฎีกานี้นะครับเป็นกรณีที่โจทก์เนี่ยฟ้องเรียกเงินจากจำเลย 4,500,000 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับตั้งต้นก่อนเนาะว่าโจทก์ฟ้องเรียกเงินจากจำเลย 4,500,000 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วครับศาลชั้นต้นก็พิพากษาให้จำเลยเนี่ยรับผิดตามยอดหนี้ที่โจทก์ฟ้องพร้อมกับดอกเบี้ยด้วยแต่ในส่วนของคำพิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยดันไประบุว่าให้จำเลยรับผิดต่อโจทก์ 5,500,000 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นก็พิพากษาถูกต้องแล้วล่ะตามประเด็นของคำฟ้องโจทก์คือให้จำเลยรับผิดตามยอดหนี้ที่ฟ้องเพียงแต่ว่าในคำพิพากษาครับดันระบุหนี้นั้นผิดจำนวนจาก 4,500,000 ดันไประบุเป็น 5,500,000 บาทแบบนี้กรณีนี้จะถือว่าเป็นข้อผิดหลงเล็กน้อยหรือไม่เรามาดูคำพิพากษาศาลฎีกากันครับ การที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยของต้นเงิน 5,500,000 บาทนับถัดจากวันฟ้องจึงไม่ตรงกับคำวินิจฉัยถือได้ว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยจำเลยชอบที่จะขอให้ศาลมีคำสั่งแก้ไขต้นเงินที่ใช้คำนวณดอกเบี้ยเพื่อให้ถูกต้องตามคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 143 วรรค 1 กรณีมิใช่เป็นการทำคำสั่งที่เป็นการกลับหรือแก้คำวินิจฉัยในคำพิพากษาเดิมศาลมีอำนาจที่จะมีคำสั่งเพิ่มเติมแก้ไขคำพิพากษาที่มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยดังกล่าวได้ นอกจากนี้ครับยังมีประเด็นเพิ่มเติมว่าแต่ปรากฏว่าคดีนี้เขามีการบังคับคดีเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะ แบบนี้ปรากฏว่ามีการบังคับคดีเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยจะทำการแก้ไขคำพิพากษาได้หรือไม่ถ้าเราไปดูในบทบัญญัติของมาตรา 143 เมื่อกี้ครับเขาก็ไม่ได้มีการกำหนดเวลาใช่ไหมครับว่าการที่ศาลจะแก้ไขคำพิพากษานะจะต้องแก้ไขก่อนบังคับคดีเสร็จสิ้นไม่ได้มีการระบุเอาไว้ดังนั้นครับแม้คดีนี้จะมีการบังคับคดีเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแต่เมื่อปรากฏว่าเป็นกรณีที่ศาลชั้นต้นมีข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็สามารถที่จะทำการแก้ไขคำพิพากษาตามบทบัญญัติมาตรา 143 ได้นะครับ มาดูตัวอย่างอีกคดีหนึ่งครับตามคำพิพากษาฎีกาเลขนี้ครับผม คดีนี้นะครับปรากฏว่าโจทก์นั้นฟ้องจำเลย2คนโดยฟ้องจำเลยที่1ในฐานะผู้เช่าซื้อและฟ้องจำเลยที่2ในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับพูดง่ายๆก็คือฟ้องทั้งลูกหนี้ชั้นต้นเลยแล้วก็ฟ้องในส่วนของลูกหนี้ผู้ค้ำประกันด้วยนะครับอันเป็นลูกหนี้ที่เข้ามาค้ำประกันในหนี้ที่มีการทำสัญญาเช่าซื้อตรงนี้แต่ทีนี้ปรากฏว่าในช่วงที่ศาลมีคำพิพากษาครับศาลมีคำพิพากษาให้เฉพาะจำเลยที่1รับผิดเท่านั้นโดยไม่ได้มีการกล่าวถึงจำเลยที่2ผู้ค้ำประกันเลยแบบนี้ครับมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าจะมีการแก้ไขคำพิพากษาให้จำเลยที่2ผู้ค้ำประกันเข้ามาร่วมรับผิดตามฟ้องของโจทก์ได้ด้วยหรือไม่จะถือว่าเป็นกรณีที่มีการแก้ไขคำพิพากษาโดยมีข้อผิดหลงเล็กน้อยหรือไม่ครับ ศาลฎีกาได้ให้เหตุผลว่าการที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาในส่วนวินิจฉัยรับฟังว่าจำเลยเช่าซื้อรถยนต์ไปจากโจทก์อันเป็นการวินิจฉัยถึงจำเลยที่1ซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อเท่านั้นมิได้วินิจฉัยถึงจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันด้วยจึงไม่อาจแปลไปว่าได้วินิจฉัยและพิพากษาให้จำเลยที่2รับผิดร่วมกันหรือแทนกันกับจำเลยที่1แล้วแม้การที่ศาลชั้นต้นมิได้วินิจฉัยและพิพากษาถึงจำเลยที่2จะเป็นการไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 141 อนุมาตรา 4 และอนุมาตรา 5 ก็ตามแต่เป็นเรื่องที่โจทก์จะต้องอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นต่อศาลอุทธรณ์ต่อไปการที่โจทก์ยื่นคำร้องขอแก้ไขคำพิพากษาศาลชั้นต้นเป็นให้จำเลยทั้งสองรับผิดต่อโจทก์อันเป็นการให้จำเลยที่2ต้องรับผิดโดยศาลมิได้วินิจฉัยให้จำเลยที่2ต้องรับผิดนั้นจึงมิใช่เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยในคำพิพากษาศาลชั้นต้น ดังนี้ครับแม้คำพิพากษาของศาลจะไม่ชอบตามมาตรา 141 เพราะไม่ได้วินิจฉัยในส่วนของผู้ค้ำประกันนะครับซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่โจทก์เนี่ยฟ้องมาด้วยแม้คำพิพากษาจะไม่ชอบก็ตามนะครับสิทธิที่โจทก์จะกระทำต่อไปได้จะต้องใช้สิทธิในการอุทธรณ์ต่อไปเพราะกรณีนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อผิดหลงเล็กน้อยแล้วนะเป็นกรณีที่ศาลได้พิพากษาให้จำเลยที่2รับผิดหรือไม่แบบนี้โจทก์จะต้องอุทธรณ์เท่านั้นไม่สามารถแก้ไขคำพิพากษาเพราะเป็นข้อผิดหลงเล็กน้อยตามบทบัญญัติมาตรา 143 ได้นั่นเองครับ นี่ก็เป็นประเด็นนะครับในเรื่องของการแก้ไขคำพิพากษาซึ่งอาจจะเป็นบทบัญญัติที่หลืบๆนิดนึงครับตามมาตรา 143 แต่ว่าไม่ได้ยากมากก็เลยเอามาฝากไว้สำหรับ episode นี้นะครับ ก็ฝากติดตามรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมายทุกๆวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกากันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ